ฮัลโหลค่ะ หล่อไหม
โฆษณาตัวสุดท้าย 15 วิค่ะ โฆษณาตัวสุดท้าย 15 วิค่ะ พิธีกรพร้อมนะคะ
ค่ะ
1 2 3ปรบมือค่ะ
ช่วงนี้อบอุ่นมากคุณผู้ชมก่อนจะไปฟังเพลงเพราะๆกันต่อนะคะเรามาพูดคุยกับสองหนุ่มแบบใกล้ชิดกันดีกว่าเนาะน้องก้ามคือใครอะ
ไม่รู้ครับ
น้องกัน
อ๋อเหรออันนี้ไม่จิ้นนะน้องตั้มกับน้องกันค่ะขอเสียงต้อนรับหน่อย
ครับ ขอบคุณครับ
โอ้ดิฉันก็ตื่นเต้นนะอยู่ใกล้ๆขนาดนี้นะคะเอายังไงแล้วเดี๋ยวขออนุญาตถามรุ่นพี่ก่อนนะตั้มจ๊ะคุยกับน้องกันก่อนนะคะกันเองนะคะกันนภัทรคนนี้นี่เรียกได้ว่าทำอะไรหลากหลายในวงการบันเทิงมามากมาย
ครับ ครับผม
อันนี้ถามหน่อยว่ามีอะไรที่ยังไม่ได้ทำและอยากทำไหม
จริงๆแล้วสิ่งที่อยากทำแต่ว่ายังไม่ทำคือเรื่องของการทำเพลงครับก็คือเรื่องของการเป็นโปรดิวเซอร์แบบว่าอยู่เบื้องหลังในการทำเพลงซึ่งถ้ามีโอกาสเนี่ยอยากจะได้มีโอกาสไปเรียนต่อสัก
ทำ โอ้โห
8-9 ปีนะครับ
เออ
สร้างครอบครัวเลยไหมพี่
ให้เป็นแฟนคิดถึงเล่นๆอะไรอย่างนี้
อ๋อ เอาเราไม่อยากทำพิธีกรเหรออยากลองไหม นะคะโอเคงั้นคุณลงไปเลยค่ะ
อยากมากครับอยากมากอยาก <laughs> เดี๋ยวไม่ได้
แล้วเล่น
ล้อเล่น
โอ้ แหมพ่อลูกอ่อนนี่ใจน้อยจริง
ให้
แหม
ครับผม
ให้กันได้
ๆนะคะ
ครับ
ครับผม
อ่ะ
แล้วผลงานต่อๆไปเราอาจจะมีแบบได้เห็นแบบว่าการเล่นละครเป็นพระนางคู่กับนางเอกทางช่อง7เราไหม
เอ๊ะคนไหนดีอ่ะ
ที่ชื่อว่าน้องถิวริธิสาอะไรอย่างเงี้ยมีไหมมีโอกาสไหม
ชื่อเก่าว่าชื่ออะไรนะคุณ
น้องถิหรือน้องฉัตรปริยฉัตร
ชื่อ อ๋อชื่อปริยชาติเหรอคุณรู้จักไหมอ่ะ
มีโอกาสจะได้เห็นไหมฮะ
เขาเปลี่ยนชื่อแล้วครับผม
ก็เป็นถีแล้วไงเป็นถี
เป็นน้องถิ
น้องทีสา
ทิสา
ครับ
อ๋อ เอาทำไมต้อง
ถามว่าอะไรนะ
จะมีโอกาสได้เห็นแบบร่วมงานการแสดงอะไรกับน้องน้องเขาไหม
เดี๋ยวนะ แล้วเราเขินอะไร
ครับ
เขินแทน
เขินแทนพี่เขาเขินแทน
เอาเขินแทน
อยากให้มีไหมครับ เสียงเบาเบานะ ก็ถ้ามีก็ยินดีมากๆครับผม
อ๋
ครับ
ใช่ครับ
อ โอเคแต่เราละ
ครับผม
ล้อเล่นล้อเล่น
น้องตั้มตั้มถามตั้มบ้าง
อ่ะตามนี่เหนือเจ้าเสน่ห์
ครับ
อยากรู้ว่าฉายานี้ใครเป็นคนตั้งให้
ฉายาเหนือเจ้าเสน่ห์นี่ใช่ไหมครับพี่แฟรงค์ครับผมพี่แฟรงค์ครับพิธีกรรายการเดอะส
มาจากไหนครับมาจากไหน พี่แฟรงค์
พี่ก่อน
ตาร์ครับ
อ๋อ
ครับ
ใช่ไหมมันต้องมีที่มาใช่ไหม
ใช่ครับ
อันนี้เราถามรุ่นพี่กันเคยเห็นไหมเขาเหนื่อยยังไงอะ
จริงๆไม่ต้องมีที่มาที่ไปหรอกครับแค่รู้ว่าพูดทุกอย่างนี้ก็คือรู้อยู่แล้วว่า
ผม
ไม่มีคำไหนที่เป็นคำที่คนกรุงเทพพูดเลยสำเนียงทุกอย่างนี่คือแบบใช่เลยว่าเป็นตั้มเลย
ชัด
แหมก็คนกรุงเทพ
คือพี่เนี่ยคนสุพรรณก็จริงแต่พอเวลาเข้าเมืองตาหลิวเนี่ยต้อง
อ่า
ต้องอะไรต้องอะไร
เข้าเมืองตะหลิวต้องหลิวตาตา
อ๋อกำลังนับคีย์อยู่ต้องหลิวต้อง
ครับผม
มันต้องมีแบบ
หลิวต้อง
ต้องมีการแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอะดัดให้ได้เขาเรียกว่าดัดเหรอใช้คำว่าดัด
อ่า
เออ
ดูอย่างตั้มเนี่ย
เหมือนแบบว่า
ฝึกการฝึกให้ได้
ปรับให้เหมาะ
ตั้มนี่คือเขาจะเป็นคนที่เหนือธรรมชาติ
เหนือ
ฮะ
ครับผมจะเป็นเหนือที่แบบน่ารักมีเสน่ห์
ธรรมชาติ ภาษาไทยแล้วภาษาอังกฤษภาษาอังกฤษ
ภาษาอังกฤษนี่ข่าวว่า
ไหน
สำเนียงก็ใช้ได้ใช่ไหม
สำเนียงดีมากครับ
นี่มีคนชูป้ายขึ้นมาอ่านว่าอะไรนะ AON
อะไรอ้นอะไรอะไรอ้นตุ้มอะไรอ้นตุ้ม
ฮะ ออนทู
เดี๋ยวจบที่ไหนมาครับ
ยังไง
เมื่อกี้พูดภาษาถึงภาษาอังกฤษ
เคยได้ยินไหมเคยได้ยินไหม
ภาษาไทยยังพูดไม่รู้เรื่องจะพูดภาษาอังกฤษ แต่ว่าเขามีทีเด็ดมากนะครับเวลา
อ๋อเหรอเหรอ
ฮะ
สำเนียงภาษาอังกฤษเนี่ยหลายคนคิดว่าเฮ้ยเราหลักอำเขาเล่นหรือเปล่า
อ่า
ครับ
ตั้มครับ speak English กับแฟนๆหน่อย
เออ
ครับผมก็ วันนี้ยินดีมากนะที่ได้มา sing a song ที่Seven Color คอนเสิร์ตอยากให้พี่เรียนเลยอะ
Seven Color
Seven Color
Seven Color Concert อะไรครับ
พี่แปลไม่ออกจริงเหรอ Seven 7
อ่ะ
ครับ
Color สี
เออ
คอนเสิร์ต7สีคอนเสิร์ตครับผม
เนี่ย
เฮ้ย
Oh my god ถามตรงๆนะ
เวทีเราอินเตอร์ขนาดนี้เลยเหรอเนี่ยเราเพิ่งรู้
คือ บอกพี่หน่อยว่าไปเรียนไวยากรณ์ที่ไหนมาถึงไปเรียนมา
ผมจบ LA
อ้าว
อย่าว่า
ลอสแอนเจลิสลอสแอนเจลิส
ขอบคุณพี่น้ำครับ 101ครับ
คุณคะ
อ้าวนึกว่ามีอะไรต่อ
ถ้าคุณจะเล่นกันต่ออีกมุกฉันจะให้ไปคุยที่บ้านแล้ว
อย่าว่าแต่น้องเลยเมื่อก่อนตอนที่ผมเรียนภาษาอังกฤษใหม่ๆคำว่า
ฮะ ทำไมคะ
the T H E ผมยังอ่านทาฮีเลย
อ่ะ เดี๋ยวอันนี้ก็เกินไปข้างหนึ่งนครนายกนะคะอะยังไงเขาตั้งชื่อให้เราขนาดนี้เราต้องตอบแทนเขาค่ะพี่น้ำ
ครับ
นะ
ด้วยการมอบเค้กวันเกิดให้หน่อยดีไหมจ๊ะ ขอนะคะ Happy Birthday น้องตั้มด้วยนะคะ
ขอบคุณครับ
อ่ะเอาร่วมกันร้องเพลงให้ตั้มเลยค่ะ
มาร่วมร้องเพลง ให้กับน้องตั้มกันนะครับ
ดังๆเลย
มาแล้วกัน
ให้น้องกันมอบให้นะคะ
Birthday Happy birthday Happy birthday to you อีกรอบหนึ่ง
ป้า
Birthday Happy birthday อธิษฐานก่อนอธิษฐานก่อน
ความของฉันเหรอ
Happy birthday
Happy birthday
to ตั้ม
ขอบคุณครับ
สุขสันต์วันเกิดนะคะ
ขอบคุณมากครับ
น้องตั้มค่ะ
ขอบคุณมากๆนะครับน้องรักของพี่
โอ้
ขอบคุณครับ
ขอให้ประสบความสำเร็จนะคะอะยังไงเชื่อว่าตอนนี้ประสบความสำเร็จไปแล้วก้าวหนึ่งแต่ว่าก้าวต่อๆไปคงต้องการกำลังใจแล้วคุณอยากจะมีอะไรพูดกับแฟนๆไหมอยากจะบอกอะไรแฟนๆไหมคะตั้ม
ครับผม
ก็ขอบคุณนะครับ ขอบคุณแฟนๆทุกๆคนนะครับที่
ค่ะ
รักแล้วก็เป็นห่วงแล้วก็ติดตามกันมา
ค่ะ
ตลอดนะครับ ผมวันนี้ก็จะปีหนึ่งแล้วนะครับที่เราอยู่ด้วยกันมานะครับ กับแฟนๆทุกคนนะครับ แล้วก็อยากจะฝาก ผลงานแล้วก็สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นต่อๆไปขอให้อยู่เคียงข้างกันแบบนี้ตลอดไปครับผมขอบคุณมากครับ
นะคะ ตั้มWARAWUTนั่นเองอ้าวกันนภัทรอยากจะบอกอะไรแฟนๆคะ
ครับก็ฝาก ตัวกันเองแล้วก็น้องชายด้วยละกันนะครับผมปีนี้อายุครบ 20 ครับ 20 ปีเหรอ นะครับผมก็ฝากน้องชายคนนี้เป็นคนที่มีความสามารถมากๆนะครับคนเก่งแล้วก็เป็นคนน่ารักแล้วก็ฝากติดตามผลงานของเราทั้งสองคนด้วยละกันนะครับผม
ค่ะ นะคะขอเสียงเป็นกำลังใจให้ทั้งคู่ด้วยนะคะขอบคุณมากๆเลย
โอเคขอบคุณครับ
ครับ
นะคะ
เดี๋ยวให้น้องกันเตรียมตัวก่อนครับ
โอ้ น่ารักน่ารักอ่ะเดี๋ยวให้สองหนุ่มพักกันแป๊บนึงค่ะคุณผู้ชม
ได้แล้วครับตอนนี้นะครับ ให้น้องกันเขาเตรียมตัวก่อนเพราะว่าเหมือนที่บอกว่ามาเยือนเวที7สีคอนเสิร์ตของเราทั้งทีไม่ธรรมดาแน่นอนครับ
ค่ะ